อย่าดม อย่าเอาลิ้นแตะนะครับ ให้ดื่มเหมือนดื่มช็อตเลยครับ ดื่มช็อตกันเป็นใช่ไหม ผมรู้ว่าทุกคนดื่มช็อตเป็นนะครับ ดื่มไปทีเดียวเลย ลงบรึดแล้วก็จะรู้สึกดีนะครับ อย่าไปจิบมัน อย่าไปดมมัน อย่าไป ดื่มไปทีเดียวเลยนะครับ วันไหนที่เรารู้สึกว่าเราง่วง หรือว่าเรารู้สึกว่าเรานอนมันน้อย หรือว่าเรากำลังจะเดินทางเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ดื่ม brand ซุปไก่สกัด เราจะรู้สึกว่าหัวของเรามัน ใสขึ้นและร่างกายของเรามีความพร้อมมากขึ้น โดยเฉพาะตอนเช้านะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบนอนดึกหรือว่าไม่ได้นอนมามากมาย แต่ว่าต้องทำงานทั้งวันเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าผมรู้สึกถึงความแตกต่างตรงนั้นจริงๆนะครับ ผมถึงดื่มเขาทุกๆวันนะครับ ฉะนั้นอยากจะฝากทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบดื่ม brand ซุปไก่สกัดนะครับ ก็ลองใช้วิธีที่ผมสาธิตในรอบนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการดื่ม brand ซุปไก่สกัดในแบบของอเล็กซ์นะครับ นี่เราก็แนะนำอยากให้ทุกคนลองเอาไปดื่มดูและกลับมาเล่าประสบการณ์การดื่ม brand ซุปไก่สกัดในคอมเมนต์นี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ ดื่ม brand ซุปไก่สกัดทุกๆเช้าทุกๆวันนะครับ แล้วก็ฝากช่อง AR Channel Alex Rendell Channel เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกคนเร็วๆนี้แน่นอนครับผม